สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดกะเพรามาม่ากันนะ ผัดกะเพรามาม่าใส่ หมูสับ ใส่หมูสับลงไป ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่เส้นมาม่าที่เราเตรียมไว้ ใส่กะเพราลงไป เบาไฟลงหน่อยนะ กระทะจะคว่ำ กระทะจะคว่ำ เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะ มาม่าผัดกะเพรา เสร็จเรียบร้อย เมนูผัดกะเพรามาม่า อร่อยถูกใจ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เมนูมาม่าผัดกะเพรา